มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เสียสมยศมาแล้วครับ ผู้พิการแขนหนึ่งข้างนะครับนี่พี่น้อง ผู้พิการแขนหนึ่งข้างครับ นี่ เดี๋ยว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  มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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  ผู้พิการแขนหนึ่งข้างครับ พี่น้อง ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับเสียยศ ขับห้างหกล้อห้างแมคโครครับเจ้าคนปูครับซูมิโตโม่ พี่น้อง โอ้พี่น้องแขนด้านซ้ายใช้ไม่ได้ครับ เกิดอุบัติเหตุ ขับแมคโครด้วยแขนข้างเดียวครับ นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วเห็นไหมครับนี่ ลอยเลยด้านซ้าย น้องดู รถไถรถแมคโครเอาหมดทุกอย่างนะครับนี่น้องดูอึ๊บ เสียสมยศ เอา ดูครับดูน้อง ดูนี่ อีกข้างเดียวพี่น้อง เจ้าคนปูครับแอร์ไม่มี ดูพี่น้อง ดูนี่ ด้าน ด้านยก ลงนี่ใช้ขาพี่น้องดูอึ๊บ ดูพี่น้อง ดูเราด้วยดิอึ๊บ โอ้ ดูเราอึ๊บดูเราดิ ตามยิงเข้ามาแล้วแล้วนี่ เห็นลูกลังครับเห็นสต็อก ดูสกิปพี่น้อง อึ๊บนี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ๋อ ดูมุมกว้างๆบ้างเลยเนาะ แอร์ก็ไม่มีครับหกล้อก็ไม่มีแอร์โคก็ไม่มีครับเจ้าคนปู โตโม่ เดี๋ยวชีวิตอย่าท้อพี่น้อง ท้อได้แต่อย่าถอยนี่แหละพี่น้อง นี่ มาดิ
ลงเสียบ่เห็นหรอ
นะสต็อก
ใกล้เมื่อแล้ววะ
วอเอาดินมานี่นะ พี่น้อง หกล้อด้วยเด้อ เอ้ย แขนข้างเดียวนะพี่น้องเข้าเกียร์ก็ข้างเดียวหมด มาเจอพอดีครับ เราไปทำงานเราต่อพี่น้อง